สวัสดีครับ ผมนายนิกร ปั้นกระจ่างนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ อี เอ็ม Ball นะครับ ซึ่งผมจะบอกก่อนที่จะทำเราจะมารู้กันก่อนว่า อี เอ็ม Ball มีประโยชน์อย่างไร ก็ อี เอ็ม Ball นะครับ มีประโยชน์หนึ่งคือ ช่วยในการเป็นอาหารของพืชได้ สามารถเป็นจุลินทรีย์ที่ดีเลยก็ว่าได้ ก็คือ สามารถนำไปบำบัดน้ำเสีย นำไปใส่เป็นอาหารให้พืช จุลินทรีย์นี้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ เช่นคน สัตว์ พืช เป็นต้นนะครับ และการที่เรานำ อี เอ็ม นี้ไปโยนใส่ในบ่อต่างๆ สรรพคุณของมันคือช่วยในการดับกลิ่นเหม็น ช่วยการบำบัดน้ำเสียก็คือตามท้องไร่ท้องนาเราเนี่ยครับ เราก็สามารถนำไปโยนใส่กลางนาได้ ในบ่อที่มีกลิ่นได้ มันก็จะช่วยในการบำบัดน้ำเสีย แล้วก็อีกอย่าง ถ้าเราโยนใส่ในนาอย่างเงี้ย มันก็สามารถทำให้ดินสวยงามอุดมสมบูรณ์ได้ ครับ ก็การเก็บรักษานะครับ ก็ง่ายๆก็คือไม่ควรเอาไปตากแดด ควรเก็บไว้ที่ร่มนะครับ อุณหภูมิปกติ อุณหภูมินี้จะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือถ้ามันร้อนจัด มันจะทำให้ตัวจุลินทรีย์นี้ไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้ตัวจุลินทรีย์มันย่อยระเหยไปได้ ก็คือเอาง่ายๆครับ มันก็จะทำแล้วมันจะไม่ดีอะครับ ก็นี่แหละครับ ผลประโยชน์ของมันคร่าวๆครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกครับ เราต้องเตรียม เอ่อ ดินครับ ดินนี้จะเป็นดินบ่อ ดินในนา ดินร่วนอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็มีลำแกลบนะครับ ก็ปริมาณของมันเราก็กะเอาเองครับ ผมก็ใช้วิธีการใส่ถัง ก็คือผมใช้อย่างละถังครับ ส่วนผสมก็ใช้อย่างละถัง ก็ที่ขาดไม่ได้เลยอีกอย่างคือ นี่ครับ นี่เป็นกากน้ำตาลนะครับ ส่วนนี้คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ เป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม ครับ เป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพครับ ครับเราก็ต้องนำไปหมักก่อนนะครับ การหมักมันใช้เวลานานครับ ผมก็เลยหมักไว้แล้ว การหมักนี้มันจะใช้เวลาประมาณหนึ่ง อาทิตย์กว่าๆได้เลยครับ นี่ครับก็จะเป็นน้ำหมักที่เราได้หมักไปเรียบร้อยแล้ว ก็อันดับแรกครับเราต้องกวน ต้องทำให้ ส่วนผสม อันอันแรกก่อนนะครับ ต้องให้มัน เข้ากันก่อน แล้วเราจึงค่อยใส่จุลินทรีย์ลงไปนะครับ ครับต่อไปก็ใส่น้ำ น้ำหมักนะครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ ใส่พอให้ถ้าปั้นได้ก็พอครับ
หอยแมงภู่เริ่มตัวโตมาแล้วนะคะกิโลละสามสิบห้าบาทนะคะหอยแมงภู่ หอยแมงภู่หอยจ้อหอยดองลูกชิ้นปลา
เราก็ลองปั้นดูนะครับ ถ้าปั้นได้ก็ไม่ต้องใส่น้ำแล้ว นี่ครับ จะเล็กหรือจะใหญ่ก็ได้นะครับ สามารถปั้นได้ตามที่ต้องการเลยครับ ก็เนี่ยครับเป็นแค่ตัวอย่างแต่ว่า เราไม่สามารถนำไปใช้ได้ ยังไม่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เราต้องเก็บไว้ในที่ร่มอย่างที่ผมบอกในต้นคลิปนะครับ เราต้องเก็บไว้ในที่ร่มก่อนประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็ถ้าเอาไปตากแดด ก็อย่างที่บอกครับ จุลินทรีย์มันจะไม่มีประสิทธิภาพครับ มันจะ คล้ายๆว่ามันจะระเหยออกครับ ก็เราควรเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ องศาก็ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเป็นองศาปกตินะครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ